สวัสดีครับ วันนี้ Autospa เปิดให้บริการแล้วนะครับ หลังจากที่เราหยุดไปร่วมประมาณสัก 4 วันเล่นน้ำสงกรานต์กันเพลินครับ แล้วก็เปิดงานมาแล้วเรามาอัปเดตงานกันดีกว่าว่า เดือนนี้เรามีงานอะไรกันบ้าง เริ่มจากด้านหลังนะครับ Ferrari F8 Tributo คันนี้นะครับ ก็จะมาลอกฟิล์มใสกันรอยทั้งคันเลย แล้วก็ติดตั้งใหม่กับทางร้านเรานะครับ ที่คันนี้ก็จองมา 2 คันเลยมี Ferrari กับ 992 นะครับ 992 กำลังสไลด์มาจากเชียงรายอีก 1 คัน งานฟิล์มใสกันรอยมี 2 คันแล้วนะ แล้วก็ด้านหลังพวกนู้นเป็นรถ service treatment ครับอ่ะไปดูคันในห้องครับ คันนี้เป็น Toyota Crown นะครับ มาจากกรุงเทพเลยลูกค้าขับมาแล้วก็มาใช้บริการเคลือบโปรแกรม graphene high gloss แล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแพลตินัมฝากระโปรงกันชนหน้าทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อนว่าคันนี้ลักษณะพิเศษเขาเป็นยังไงต้องระวังอะไรบ้าง ของเงี้ยแป๊บนึง คันนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นสี two-tone เนี่ยมันมีทั้งสีจริงและไม่จริงอ่ะสีจริงคือเป็นสีเทาแบบนี้แล้วก็ชิ้นงาน piano black นะครับแต่ทีเนี้ยฝากระโปรงเขาเป็นงานสติกเกอร์นะครับฝากระโปรงและฝาท้ายที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นงานสติกเกอร์ทั้งหมดเลยฉะนั้นเราจะสุ่ม4สุ่ม5ไปขัดไม่ได้นะครับต้องดูชิ้นงานดีๆเดี๋ยวเราจะขัดผิวส้มทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มใสกันรอยที่ติดตั้งเนี่ยจะมีติดทับสติกเกอร์ไปเลยนะครับแล้วแนวด้านหน้านี่ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ก็เดิมๆมาผิวส้มถือว่าเยอะเลยนะครับอันนี้ช่างเราก็ขัดไปแล้วความเงาก็มีมากขึ้นแล้ว detail ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูมีการขัดสีมาแล้วจากโชว์รูมนะครับแล้วไม่ได้ติดกระดาษกาวแบบนี้ทำให้น้ำยาขัดสีแล้วใบขัดเนี่ยลักษณะของการขัดเนาะ มันก็ไปโดนพลาสติกดำพวกนี้หมดเลยเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดให้ลูกค้าไปด้วย มันก็เป็นงานผิดพลาดจากทางโชว์รูมนะครับที่ไม่ได้ระวังในการขัดสีนะครับไม่มีการติดกระดาษกาวแบบนี้แล้วก็คันในห้องเราเริ่มงานละ คันนี้จอดมานาน สีสวยมาก เป็นสีน้ำเงินที่เหลือบๆด้วยเวลาโดนแสงแดดก็จะออกอมฟ้านิดๆนะครับแล้วก็ในบางมุมก็เห็นเป็นลักษณะสีม่วงด้วยแล้วก็เดือนนี้นะครับ Autospa เราคิวเต็มแล้วนะครับมีคิวรออีก10คันที่จะต้องทำเราไม่สามารถรับคิวได้แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจจะเข้ารับบริการอ้ำแนะนำนะครับอย่าสอบถามแต่ราคาถ้าได้แต่ราคาไปไม่ได้เนื้อหาไม่ได้ความรู้เนี่ยทำที่ไหนก็เปล่าประโยชน์นะครับเราจะต้องรู้ก่อนครับว่าเคลือบเซรามิกดีอย่างไรฟิล์มใสกันรอยดีอย่างไรและแต่ละช่วงราคาเนี่ยจริง Autospa เรามีราคาเริ่มต้นแต่ 5,900 เลยนะครับถูกแพงเรามีหมดเราต้องโทรคุยกันครับให้อ้ำแนะนำนะครับว่าโปรแกรมไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานของคุณเหมาะสมกับการใช้งานเหมาะสมกับงบประมาณและก็สีรถของคุณด้วยแนะนำให้โทรปรึกษาคุยกันนะครับถ้าทักแต่ถามราคาผมก็ส่งราคาให้ได้แหละครับแต่ความรู้คุณก็ต้องไปดูเอาเองนะในคลิปที่ผมส่งให้ไปผมส่งเนื้อหาให้ดูหมดนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจแนะนำให้โทรคุยกันครับหรือเข้ามาดูตัวอย่างงานจริงตรงนี้เป็นประโยชน์กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับฝากไว้ครับท่านใดที่สนใจนะครับจะใช้บริการ Autospa โทรคุยกันแล้วก็เข้ามาดูตัวอย่างงานจริงแล้วก็ดูศึกษาข้อมูลไปเรื่อยนะครับเพราะคิวเราเปิดรับอีกทีก็จะเป็นเดือนถัดไปเลยฝากไว้ครับขอบคุณครับ